กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม เบียร์อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวสาร ให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ทั่วถึงกันนะครับว่า พี่เบียร์จะลงคลิปตั้งแต่สองทุ่มนี้เป็นต้นไปถึงเที่ยงคืนเป็นต้นไป เพราะว่าต่อจากนี้ไปอ่ะ พี่อาจจะไม่มีเวลาลงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมอาจจะไม่มีเวลาจริงพี่อาจจะยุ่งนะครับว่า พี่ต้องไปทำงานนะครับผม อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะแต่จะพยายามลงให้ทุกคนได้ดู พี่จะได้ทำงานประมาณช่วง หลังปีใหม่นะครับทุกคนเลยปีใหม่ไปแล้วนั่นเองครับผม ผมจะไปทำงานนะทุกคนก็ ถ้าผมไม่ได้ลงคลิปหรือว่าหายหน้าไปนานก็ต้องขอโทษนะแต่ผมจะไม่ทิ้ง เอฟ ซี ทุกคนแน่นอนครับครับ ผมจะลงประมาณสองทุ่มเที่ยงคืน แน่นอนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเรานะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับที่ผมมาแจ้ง